ก็สวัสดี แฟนเพจหรือ channel ช่อง YouTube บ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่บ่อ คลองไส้ไก่เนาะให้ความชื้นในขุดเพื่อให้ความชื้นในสวนนะทุกคนประเด็นหลักๆแต่ว่า ก็คือประโยชน์ของมันเราก็จะปลูกผักน้ำด้วยเนาะ ตอนแรกเรากะจะขุดเพื่อ เพื่อเลี้ยงปลาทุกคนแต่ว่าก็ต้องล้มโปรเจกต์เลี้ยงปลาไปก่อนเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่เหมาะเนาะทั้ง ขโมย <laughs> ทั้งทั้งนกทั้งงูทั้งหลายหลายๆอย่างทุกคนก็เลยไม่สามารถที่จะเป็นบ่อปลาได้นะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบ่อที่จะปลูกผักน้ำอย่างเช่นผักกระเฉด ผักกระเฉดผักแว่นผักอีแปผักบุ้งแก้วเนาะก็จะมีผักพายอยู่ขอบๆอะไรประมาณนี้ อืม ก็หลักการเดิมทุกคนที่เคยลงคลิปไปให้แล้วก็คือ ปูพยางนะแต่ว่าบ่อนี้เราจะขุดตื้นนะถ้าถ้า ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัดคลิปสั้นลงให้ไหมนะมันจะตื้นนะทุกคน ตัวบ่อเองอ่ะแค่ประมาณยี่สิบเซน ยี่สิบเซนประมาณนี้ ประมาณคืบอ่ะคืบกว่าๆแล้วก็ เบิ่มเบิ่มจากจากพื้นใช่ไหมลงไปอีกยี่สิบเซนรวมทั้งหมดสี่สิบเซนทุกคน เออเบิร์มนั่นคืออ่าส่วนที่น้ำจะล้นจากขอบบ่อนั่นแหละเพื่อที่ให้ซึมเข้าไปในพื้นให้ความชื้น อ่าด้วยการซึม นะซึมในพื้นดินมันจะความชื้นมันจะอยู่ได้นานกว่าที่การที่เราลดน้ำด้านบน เพราะว่าทุกวันนี้แดดมันจัดฝนไม่ตกเลย ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วฝนไม่ตกเลยแล้วทีนี้เราให้น้ำแบบสปริงเกอร์ปรากฏว่าสองชั่วโมงที่เราให้ไปแต่แต่ละจุดอะ พอโดนแดดอีกประมาณโดนแดดประมาณสามชั่วโมงนะมันก็จะแห้งเลยเพราะแดดมันแรงนั่นแหละมันก็เหมือนน้ำมันไม่ได้อยู่ในดินเนาะพอไปไปขุดดูแล้วคือเหมือนน้ำในดินไม่มีนั้นเราเลยต้องเร่งทำคลอง เพื่อที่จะ เติมน้ำให้น้ำล้นคลองให้ซึมเข้าไปในพื้นดินให้ความชื้นกับแปลง อ้อยหรือสะเดาหรือต้นไม้เราทุกอย่างนั่นแหละที่เราปลูกในสวนทุกคนจะเป็นการให้น้ำแบบซึมนะมันจะอยู่ได้นานมากกว่าน้ำ น้ำระบบที่แบบลดด้านบนเนาะนั่นแหละ เรามันต้องรีบแก้ไขทุกคนไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมเขาก็บอกว่าหลายพื้นที่เขาเริ่มตกกันแล้วรอบๆเรานี่แหละเนี่ยลมเหมือนฝนตกเห็นไหมฟ้าครึ้มแต่ก็ยังไม่มีฝนนะทุกคนเท่าทุกวันนี้ยังไม่มีฝนตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะต้นอ้อยก็ออกไม่ทันเนาะอ้อยออกไม่ทันทีนี้ไผ่เผยอะไรคือออกไม่ทันหมดเลยกิ่ง ผักวงผักหวานใช่ไหมเนื่องจากมันแรงมาก เราก็เลยต้องแก้ไขด้วยวิธีนี้ทุกคนที่จริงแล้ว โครงการนี้ทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเนาะแต่เราก็มีเหตุให้สะดุดหลายอย่างนั่นแหละ ก็ต้องมาเริ่มทำกันใหม่ทุกคนก็เป็นการแก้ไขด้วยแก้ไขคลองด้วยเพราะว่าเรามันขุดไม่ได้มันแข็งใช่ไหมแล้วข้างล่างเราก็ เติมน้ำก่อนแล้วค่อยขุดทีนี้มันก็เละอีก คือพื้นเนี่ยลงไปเหยียบไม่ได้ ตอนนี้เราทำงานก็คือทำบริเวณขอบบ่ออย่างเดียวนะ พื้นไม่สามารถเหยียบได้ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยว เราจะปล่อยผักอะไรหรือจะปลูกผักอะไรในบ่อนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูอีกทีนึงเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ อ่าบ่อนี้ว่าเราจะทำอะไรนั่นแหละ เปลี่ยนแผน จากที่จะเลี้ยงปลากลายเป็นจะเป็นบ่อผักแล้วนะทุกคนนะเออเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้ผักอะไรมาปลูกในบ่อนี้บ้างอ่าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะทุกคน หวังว่าฝนจะตกนะฟ้าที่มันครึ้มอยู่นี่